สวัสดีครับ วันนี้เพจ DK อะไหล่แต่งนะครับ จะมารีวิวให้ชมนะครับ เป็นชุดโอเวอร์ฮอลชุดข้างนะครับสำหรับ Mio Fino Nuvo รุ่น 115 คาบูนะครับ ที่ใช้งานมา มากกว่า 20,000 กิโลนะครับ สำหรับรถที่มีอาการสะดุดนะครับ กระตุกนะครับ ชุดข้างมีเสียงดังนะครับ ชุดนี้จะช่วยตอบโจทย์ได้นะครับ เริ่มมาที่ชุดชามนะครับ ชุดชามนะครับ เบิกใหม่นะครับ มาปรับองศาให้เรียบร้อยนะครับ มีขูดร่องเม็ด พร้อมเม็ดหนึ่งชุดนะครับ มีซีลให้นะครับ อัดจระบีให้เรียบร้อยนะครับ แหวนรองชามนะครับ หลายคนทำหายนะครับ มีใหม่ให้หนึ่งตัวนะครับ ฝาปิดเม็ดนะครับ สำหรับเสียงดังนะครับ พวกกิ๊กกิ๊กกิ๊กมาจากตัวนี้นะครับ ก็เบิกใหม่ไปเลยครับ พร้อมกับตัวเลื่อน 3 ตัวนะครับ เบิกใหม่นะครับ แท้ บูชกลางนะครับ รถส่วนมากนะครับ จะสึกเป็นร่องตรงกลางตรงนี้นะครับทำให้เกิดเสียงดังนะครับ ชุดข้างก็จะสั่นนะครับ รอบปลายจะไม่ค่อยเดินนะครับ ใหม่หนึ่งตัวนะครับ ชุดคลัตช์หลังนะครับ ใหม่หนึ่งชุดนะครับ พร้อมสายพานแท้นะครับ ชุดนี้นะครับสามารถนำไปประกอบแทนชุดเดิมได้เลยนะครับ ส่วนราคานะครับ ชุดนี้อยู่ที่ 3,650 บาทนะครับ ฟรีค่าจัดส่งนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0900417151 Facebook นะครับ DK อะไหล่แต่งนะครับ ตัว D ใหญ่ตัว K ใหญ่นะครับ เว้นวรรคแล้วก็อะไหล่แต่งนะครับ อยากจัดชุด อยากจัดแบบไหนก็ลองทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ